ขอบคุณนะครับสำหรับขวดนมด้วย เฮ้ย อันนี้คือโอ้โหรองเท้าด้วย อันนี้คือเหมือนเขารู้ว่าลูกเขาใส่เสื้อสีอะไรเห็นไหมสีชมพูเห็นไหม กระเป๋าคุณแม่
มีกระเป๋าคุณแม่ด้วย โอ
อ๋ออันนี้ก็กระเป๋าฝากครรภ์ใช่ไหม
้ กระตามากระตามาอืม
เอาเอาตรงนะ
อ๋อขอบคุณค่ะ
ผมว่าพวกพี่เป็นมากแล้วเหรอตอนเนี้ย คือ เอาเอา
ฮะ
ไม่นะพี่ มีมีที่ใส่โอ้ นกนก นกนก นก ครับผมขอบโอ้ขอบคุณครับนุกกับปายนะ แค่เลี้ยงแค่เลี้ยงลูกที่เป็นตุ๊กตาเนาะแต่พี่เขา อ่ะขวดนม นกต่อกับพี่ คืออันนี้พี่พี่เอามาให้ให้ลูกนุกคือเหมาะกับการแบบออกไป้เที่ยวเลยเนาะ
โอ มีชื่อมาแล้ว
ครับ
น้องปุยฝ้ายเด็กหญิง อะไร ดนภาสิริแวว
แล้วเอาตรงนะ อ่าหลังจากได้ลูกมาหนึ่งคืนเราก็เลี้ยงลูกลูกใครลูกมันเนาะอ่า
อ่ะ
ตื่นเช้ามา
อ่ะ
ลูกชายกับลูกสาวเรามีใบเกิดแล้ว
<laughs>
แล้วไม่ใช่เกิดอยู่โรงโรงพยาบาลธรรมดานะ โรงพยาบาลไหนนะ
ฮะโรงพยาบาลตำนานตำนานคนอีสาน
ตำนานคนอีสาน แล้วและอยากจะพูดเลยว่าวันนั้นพยาบาลเยอะมากเต็มหน้าเวทีเลย มาทำคลอดลูกเรา
โอ้พี่ป๊อปเชิญครับเชิญเชิญเชิญ โอ้ อ่ะเชิญครับเชิญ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  <laughs>
ที่รักที่รักเอาเงินก่อนเลยค่ะ
ตายแล้ว
เอาตอนนี้นะครับประชาสัมพันธ์นะครับถึงพี่ๆทุกคนนะฮะ นั่งเก้าอี้ก่อนเด้อนะครับตอนนี้อยากให้ทุกคนไปนั่งเก้าอี้ก่อนนะฮะเพราะว่า รู้สึกว่าล้นมามากเลยนะฮะ
มันบังคนข้างหลัง
แล้วเวลาถ้าเราร้องเพลงที่มันมันเต้นหรือมันเด้าอย่างเงี้ย นุกยังนุก นุกยังอยู่บนเวทีไงนุกไม่มีคนอยู่ข้างหน้านุกก็เด้าได้เด้าได้สบาย โอ้ยอย่างนี้ <laughs> ตามภาษาบาทเขาเนาะยานเอือแล้วเด้าดากกันนะนะ ไปนั่ง ไปนั่งโต๊ะซะก่อน นะครับไปนั่งโต๊ะซะก่อนเด้อ โอ้ยตุกเล่าหรอวะ นะครับยังไงก็ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับลูกชายและลูกสาวเรานะ ขอบคุณครับผม ขอบคุณครับ เอาเท้าเท้าเอาไปไปก่อน
ฟ้าคือเอินเทา ยังว่าท่านเทา
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะนุกว่าร้อนมากเลย
ครับ
ว่าสิว่าถอดว่าสิกั้นใจ นุกว่านุกจะกั้นใจที่จะไม่ถอดวันนี้
เป็นจังไดน่ะ
ไปขาถอดให้ถอดให้ป้าหน่อย
ถอดอีหยังนอบัดนี้
ก็ไม่ธรรมดานะมีคนถอดเสื้อให้ด้วย
เป็นจังได โอ้ยถอดเสื้อเองก็มาเป็นมันเป็นจังได
ไอ้เข้มไอ้เข้ม ซอยกันไอ้ซอยกันได้มาถึงเบิดกันร้านลงที่ร้านเบิดละห้อง อ่าอ่าอะไรครับนี่ ของปลาย เอาใส่ให้ปลายมันคืออะไรครับโอเคครับโอ้ ขอบคุณครับ ว้า อ่ะเดี๋ยวผมจะพูดไปนะ ผลงานเพลงนี้อยากให้ทุกคนช่วยกันร้องนะฮะ เป็นผลงานเพลงที่ น่าจะทำให้ทุกคนรู้จักนุกและปาย มากยิ่งขึ้น กว่าเดิมนะฮะ ตอนนี้ก็ ทะลุแล้วสามสิบล้านเรียบร้อย ก็ขอบคุณพี่พี่ เอฟ ซี ทุกคนนะฮะ ขอบคุณที่ผลักดันนะครับแล้วก็ขอบคุณคุณคนนี้ด้วย
ก็ขอบคุณอะไร ก็ขอบคุณทุกๆการรับชมแล้วก็ทุกการสนับสนุนที่ให้ ผลักดันเด็กน้อยทั้งสองคนเลยนะครับ ผลงานเพลงนี้ถือว่าเป็นผลงานแจ้งเกิดของพวกเราอยากให้ทุกคนร้องช่วยกันดังๆได้หรือเปล่า ใส่ถูกไหมเนี่ย
พูดไปพูดไป
ฮะ
พูดไปพูดไป
หนึ่งผลงานเพลงครับ เพลงรักนะต้อวาน เอ้าให้พี่เขาไปนั่งโต๊ะทำไม
อยากขอความร่วมมือพี่ๆไปนั่งโต๊ะนะครับแล้วก็ นั่งพับเพียบแล้วก็ร้องเพลงช่วยเรานะฮะ